ในบรรดาเหรียญสะสมของอเมริกันนั้นเหรียญ ลินคอล์นเป็นเหรียญที่ ได้รับการยอมรับว่า ราคาถูกที่สุดราคามูลค่าหน้าเหรียญเนี่ยถูกที่สุดนะครับ นี่คือเหรียญลินคอล์นด้านหลังเป็น อะไรนะ สถาน อนุสรณ์สถานลินคอล์นนะครับ Lincoln Memorial Hall United States of America นี่ และก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นเหรียญที่ ราคาหน้าเหรียญเนี่ยถูกที่สุดแต่ มีมูลค่าในการเล่นหาสะสมสูงมากๆเลย อันนี้คือเหรียญที่ผมสะสมนะครับเหรียญ ปี 1968 S ซานฟรานซิสโกชนิดราคา 1 เซน ออกเกรดโดยสถาบัน PCGS นะครับ PR Proof เป็นเหรียญขัดเงา คะแนนที่ได้ 68 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 RD ก็คือว่าเนื้อวันนะเนื้อผิวเหรียญเนี่ยจะออกแดงนะครับสีผิววรรณะของเหรียญจะออกแดง สวยงามใช่ไหมครับ ในตลับของ PGCS เนี่ยในกล่องเนี่ยมันสามารถจะบรรจุได้ 20 เหรียญนะ กล่องเนี้ยบรรจุได้ 20 เหรียญ นะครับมันจะมีช่องใส่ อันนี้เหรียญแรก 1968 เหรียญที่สองคือผมหาเหรียญ1969 ไม่ได้ผมไม่รู้ไปวางไว้ไหนแม้เหรียญขัดเงาเพื่อนๆดูสิว่า ความ นะเสน่ห์ของเหรียญเนี่ย มันวิบวับวิบวับอย่างเนี้ยนี่แหละคือการสะสมที่ทำให้มูลค่าของเขาเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ในตลับเฉพาะค่าส่งเกรดเนี่ยค่าตลับเนี่ย ก็500แล้วใช่ไหม แต่เหรียญเนี่ยมีมูลค่าหน้าเหรียญแค่1เซนนะ1เซนตีแล้วไม่ถึง3บาท แค่เท่าไหร่30สตางค์ใช่ไหมครับ30สตางค์แต่ เป็นเหรียญที่มีมูลค่าการซื้อขายเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญ error นะครับหมายถึงเหรียญตลกนะที่เกิดจากกระบวนการผลิตเนี่ยจะทำให้เหรียญบางเหรียญนี่มีมูลค่าสูงเป็นหมื่น นะครับเป็นหมื่นได้นะหลักพันหลักหมื่นได้ นี่คือเหรียญ 1970 S นะครับเหรียญนี้จะเป็น red เหมือนกัน Large date Large date ก็คือ ตัวเลขปี 1970 ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวอักษรฟอนต์ตัวใหญ่นะครับที่เรียกว่า large date ก็คือตัวหนังสือมันตัวใหญ่เพราะว่ามันจะมี small date นะครับ เพื่อนเห็นไหม1970 ตัวนี้ มันจะเป็นตัวใหญ่ ก็คือ ในเนี้ยพอส่งเกรดเขาก็จะบอกว่ามันคือ large date นะครับ มันก็จะมีปี1970เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเขาเรียกว่า variety ใช่ไหม มีความหลากหลาย เพื่อนๆก็ลองค้นหาดูนะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปห้องสมุดละ เราก็สามารถค้นหาได้ในอินเทอร์เน็ตพิมพ์ Google แล้วก็ค้นหาว่า PGC 1 เซนลินคอน1970เนี่ยนะ มูลค่าราคาของเขาเนี่ย ซื้อขายกันก็ลองไปเช็คดูมันก็จะมีบอกเพราะว่า ความที่การสะสมเหรียญเนี่ยมันเป็นสากลใช่ไหมครับทุกๆสัปดาห์นี้จะมีการประมูลออนไลน์ โอเค นี่คือปี 70 ต่อไป เราก็จะมาที่ 1971 S นะ PGCS S 68 Red นะ Red เนี่ยมันก็ยัง เป็นอะไรเป็นเหรียญสีแดงจะบอกว่าเมื่อเราไปเกรดกับ PGCS เนี่ยตระกูลของเหรียญ Lincoln 1 เซนเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตระกูล 3434.68 นะครับ 3434.68 Red นะคือ Red ตัวนี้ แต่ทีนี้ว่าเมื่อเราเข้าไปฐานข้อมูลเพื่อ verify นะครับจะใช้รหัส8ตัวตรงนี้ 35583778 เราก็จะรู้ว่าเหรียญนี้มีการประเมินไว้ที่เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกครับว่า ราคาหน้าเหรียญเนี่ย มันอยู่แค่1เซนเท่านั้นเอง แต่พอเป็นเหรียญที่อยู่ในตลาดเกรดแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 10-20 เท่านะครับ คือเหรียญนี้เนี่ยถ้าซื้อขายใน eBay นี่ก็จะไม่แพงหรอกครับแต่จะแพงที่ค่าส่ง นะ ค่าจัดส่งจากอเมริกาจากหลายๆที่ในโลกนะ ผ่าน eBay ใช่ไหมครับ 1971 S เห็นไหมความวิบวับของเขาเนี่ยถ้าเหรียญมันไม่ถูกสัมผัสถูกจับใช่ไหมเขาก็จะคงความงดงามของเขาอยู่ได้ เป็น10 ปีเลยใช่ไหมเนี่ย red เขาจึงเรียกว่า RD red นะ แต่ทีนี้มันจะมี deep นะ deep cam deep cam D cam นี่ก็คือว่า deep camera chameleon ใช่ไหม deep อะไร <laughs> ก็คือว่ามีการเคลือบหนา deep cameo deep cameo ต่อไปเป็นเหรียญ1988 เพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งนะที่ขายไปหมด <laughs> ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมให้เพื่อนๆสมาชิกอะครับ1988นะ เหรียญลักษณะของเหรียญเนี่ยเขาจะต่างกันละนะครับเพราะว่านี่จะเป็นการใช้ สังกะสีนะครับเป็นสังกะสีมาผสมคุณดูนะว่า เนื้อหาของเหรียญเนี่ยจะแตกต่างจากปี 70 หรือว่าช่วงยุค 60 ใช่ไหมครับเห็นไหม ลักษณะของเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นทองแดง นะเป็น copper 90% แต่เนี่ย นี่จะเป็นลักษณะของการผสมสังกะสีเข้าไปแล้วนะครับปี 1988 คือหลังจากปี 1982 ศึกสงครามฟอล์กแลนด์นะครับค่าของทองแดงเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มสูงขึ้นดังนั้น ต้นทุนในการผลิตเหรียญเนี่ย เขาก็สูงใช่ไหมเขาก็เลยหาวัสดุที่มาผสมเพื่อที่จะให้ลดต้นทุน มันก็เลยทำให้เอาสังกะสีเข้ามาผสมทองแดง เหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม โอเคพอจะเข้าใจใช่ไหมว่าลักษณะของเหรียญนี้ต่างกันไปละในช่วงของแต่ละปี แล้วต่อไปเป็นเหรียญปี 1993 กระโดดมา10ปีเลยนะไม่10ปี5ปีใช่ไหมจาก 1998 1998 อันนี้เป็น D cam Deep Cameo Cameo แปลว่าเคลือบนะเป็นเหรียญที่มีการเคลือบหนาเพราะคุณดูเดี๋ยวว่าเห็นไหม การเคลือบของเหรียญมันจะเป็นเช่นนี้ จะเป็นเหรียญที่ผสมสังกะสีเข้าไปละ นะในยุคเนี่ยนะ หลังจากยุค 1982 ลงมาเนี่ยนะจะมีสังกะสีผสมเยอะในเหรียญ เห็นไหมลักษณะของผิวเหรียญมันก็จะเป็นคลื่น จะไม่เหมือนกับเหรียญในยุคปี 60 แล้วก็ 70 นะครับ อันนี้ 1993 ต่อไป เป็น อ๋อนี่1990รู้สึกว่า1993ผมจะมีซ้ำ2เหรียญ ปกติแล้วเวลาเราสะสมเนี่ยเราจะมี2ชุดใช่ไหมชุดหนึ่งเอาเก็บไว้อีกชุดหนึ่งขาย <laughs> 1990คือเหรียญที่ไม่โดนสัมผัสเนี่ยนะเรามีตลับเนี่ยเราก็ จะช่วยรักษา ไอ อะไรนะ สภาพของเหรียญไว้ได้ เหรียญก็จะอยู่ในสภาพเห็นไหมผ่านมา30ปีอย่างเงี้ย 20-30 ปีเนี่ยเหรียญก็ยังอยู่ในสภาพวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยและเหรียญพวกนี้นะมันเป็นเหรียญในระดับของนักสะสมนะครับเหรียญเกรดนะครับ มันไม่ใช่เหรียญที่ จะพบเห็นได้ ทั่วไปใช่ไหมครับตาม Pocket Money อะไรเนี่ยนะเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่อยู่ในกลุ่มของผู้นิยมสะสม ใช่ไหม เพราะว่าเขาอยู่ในตลับ ต่อไปเป็นเหรียญปี 1991 1991 1991เนี่ยมาพัฒนาการเขาเปลี่ยนไปละนะจาก red ก็จะมี red deep decam ถึงว่ามันจะเป็น ใช่ไหม proof 69 คะแนนเต็มเขา70แต่นี่ได้69จำนวนประชากรเท่าไหร่เราก็ไปสืบค้นโดยเข้าไปในทะเบียนของ PCGS นะครับแล้วก็กด 35781016 เราก็จะรู้ว่าจำนวน population ของเหรียญที่ส่งเกรดมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เหรียญนี้ ตามลาเบลที่บอกเนี่ยเขาบอกว่ามี ลักษณะโดยรวมก็คือว่าแดงนะครับผิวเหรียญเป็นสีแดงแล้วก็ มีการเคลือบหนา นี่คือมันต้องใช้ความชำนาญของผู้เชี่ยวชาญในการคัดเกรดเหรียญนะครับซึ่ง มัน สถาบันที่เกรดที่เรารู้จักกันดีก็คือว่า PCGS กับ NGC นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ PCGS นะครับเพราะว่าเหรียญเขาเรียกว่าตลับใสกับตลับขุ่น ค่ายนี้มันเป็นตลับใสนะครับ1991เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่ปี 1982 เป็นต้นมาเนี่ยการผสมสังกะสีลงไปในโลหะทองแดงเนี่ยนะเพื่อลดต้นทุนการผลิตเนี่ยจะทำให้ลักษณะของเหรียญมีความเปลี่ยนแปลงไป เห็นไหม แต่เขาก็สวยใช่ไหมพอคุณเห็นอย่างเงี้ยคุณก็ใช่ไหม ชอบใช่ไหม มันเป็นการโชว์คือบางครั้งเนี่ยเราเก็บไว้เพื่อจะชื่นชมแล้วก็ไว้โชว์ใช่ไหมครับแสดงให้คนอื่นรู้ว่า เรามี ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีครับ อันนี้ปี 1992 S San Francisco นี่ก็เป็น PR 69 PR มาจาก Proof แปลว่าขัดเงา 69 ก็ เกรดสูงสุดคือ 70 RD มาจาก Red D Cam ก็คือ Deep Cameo นะครับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง คือราคาความแตกต่างระหว่าง 69 กับ 70 เนี่ยต่างกันเป็น100เท่าเลยนะท่าน นะครับ สำหรับเพื่อนนักสะสมนี่ 1992 สวยไหม เหรียญนี้นี่ในประเทศไทยก็จะมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 550 ถึง 700 บาทนะครับ แต่ ก็หายากหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า จะบอกว่าไงจะบอกว่า ราคาเกรดเหรียญเดี๋ยวนี้มันก็เพิ่มขึ้นนะครับค่าส่งเกรดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นแล้วเวลาส่งเกรดเนี่ยเราต้องคัดเหรียญที่สภาพเห็นไหมคุณดูสิ สภาพเหรียญเนี่ยไม่มี มดไต่ไรตอมไม่มีแผลไม่มี อะไรนะสแคชอะไรที่ปรากฏเลยเหรียญเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ขนาดสมบูรณ์อย่างนี้ นะยังได้69ก็คือ มีอะไรอ่ะมีจุดที่มัน reflection นิดหน่อยใช่ไหม มันเลยไม่ได้70ถ้าได้70เหรียญนี้ก็มีราคาไม่ต่ำกว่า100อะไร ไม่ต่ำกว่า100เหรียญ ก็ตกละเหรียญเนี้ยก็อาจจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเหรียญพูฟเราได้เกรดแค่69พอได้69เนี่ยเหรียญนี้มันก็จะ drop ลงมา ไม่ถึงมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก10 ถึง 15 เหรียญนะครับตีแล้วก็ประมาณ300กว่าบาทนะครับในราคาที่ เราสืบค้นตาม eBay แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาคุณไปดูใน eBay นั้นน่ะ มันจะมีค่าส่ง แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบางเจ้าเนี่ยไม่จัดส่งให้ประเทศไทย เพราะว่าไม่จัดส่งให้ประเทศไทย เราก็ไม่สามารถใช่ไหม เหรียญนี้เป็นมรดกตกทอดตกย่างมา20 ปีแล้ว <laughs> ต่อไป เมื่อกี้93ผ่านไปแล้วใช่ไหม93เนี่ยมี2เหรียญ นี่93มีอยู่2เหรียญ ก็สวยๆทั้ง2เหรียญเลยนะวิ่งวิ่ง คือการเก็บสะสมเนี่ยมันคือการ ลงทุนนะครับทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็หันไปเล่นคริปโตหันไปเล่น อะไรนะ NFT ใช่ไหมไปซื้องานศิลปะดิจิตอลอะไรแบบ สินทรัพย์ดิจิตอลพวกนั้น มันสู้แบบนี้ไม่ได้นะผมว่าโดยส่วนตัวแล้วสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยมันสามารถที่จะ reproduct หรือว่าจะก๊อปออกได้ เป็นจำนวนไม่จำกัดใช่ไหมครับถึงแม้ว่าทางผู้ผลิตจะบอกว่าโอ้นี่เป็น limited edition แต่ความเป็น limited edition ของเหรียญพวกนี้เนี่ยคุณคิดดูว่ามันก็ยังยืนยงคงอยู่ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ร้อยปีใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่า มันสามารถจับต้องสัมผัสได้ไงครับจับต้องสัมผัสได้แล้วสามารถที่จะ เปลี่ยนมือกันอย่างโดยที่ว่าคนรับ ไปครอบครองคนใหม่เนี่ยนะก็สามารถที่จะได้ชื่นชมใช่ไหมครับทีนี้ ถ้า ไอ้ตลับที่เรามีอยู่เนี่ยมันเกิดสึกหรออะไรเราก็สามารถส่งไปนะเพื่อทำการขอ เปลี่ยนตลับได้นะครับแต่ทีนี้คุณก็ต้องหา dealer นะครับที่เขาดำเนินการตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ผมไม่รู้นะว่าค่า เปลี่ยนตลับใหม่เท่าไหร่เพราะว่าบางคนเนี่ยส่งเกรดแล้วไม่พอใจนะ ก็ทุบตลับทิ้งแล้วก็ส่งใหม่ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการส่งเหรียญไปเกรดเนี่ยถ้าเหรียญมันอยู่ในสภาพที่ อะไรผ่านการเก็บรักษาไม่ดีนะ มันก็จะต้องมีการฟื้นฟู ค่าฟื้นฟูก็ เล่นงานเราไปอีกใช่ไหมครับเบ็ดเสร็จแล้วถ้าคุณส่งเหรียญไปเกรดนะ ส่งน้อยใช่ไหมต้นทุนก็จะแพงแต่ถ้าส่งเยอะใช่ไหม เสียค่าฟื้นฟูราคาต้นทุนของการส่งเกรดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 1,000 ถึง 1,500 บาทซึ่งมันคุ้มไหมกับการที่คุณจะส่งเกรดใช่ไหมคุณก็คิดดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เหรียญไทยนะผมเห็นเหรียญไทยนี่ส่งเกรดกันเยอะ แต่ ไม่รู้เนี่ย ตามส่วนตัวผมไม่ค่อยนิยมเหรียญไทยเท่าไหร่เพราะว่าผมว่า ความงดงามนะความงามของเหรียญนะแล้วก็การ แม่พิมพ์ใช่ไหมอ่ะนี่1994นะครับ วันนี้เอาแค่ปี94พอนะปี94พอที่เหลือเดี๋ยวค่อย มาเหลากันใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ เห็นไหมโอ้โหคุณดูสิ ขนาดนี้ยังได้แค่69อ่ะแล้วคุณคิดดูว่าถ้า70เนี่ยมันจะขนาดไหนใช่ไหมครับ ความที่แตกต่างระหว่าง69 70เนี่ยมันแค่จิ๊ดเดียวเองเหมือนกับอะไรเหมือนกับว่ามันมีสิวขึ้นมาพอมีอะไรที่มัน ผิดปกติจากมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ย คะแนนมันเลยหายไป1คะแนนเลย ไม่อย่างนั้นนะเหรียญเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า 3,000 น่ะก็คือ100เหรียญ ใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าคุณจะหาซื้อเหรียญเนี่ย มันก็อยู่ที่ บวกค่าขนส่งอะไรนะก็น่าจะอยู่ที่เหรียญละ750 บาทนะครับ คือถ้าคุณสั่งซื้อจากต่างประเทศเนี่ยค่าส่งคุณโดนไปหลักพัน นะแต่ว่าถ้าจะสนใจนะติดต่อกับผมเนี่ยผมก็มีแบ่ง <laughs> พูดมาก็เข้าทางเลยนะ สะสมจำนวนหนึ่งแล้วนะพอสะสมจำนวนหนึ่งแล้วเราก็ แบ่งปันกันนะแบ่งปันกันสมบัติผัดกันชมครับสมบัติผัดกันชมเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยๆแบบนี้คุณจะหาที่ไหนได้ล่ะครับใช่ไหม โอเค เอาละครับสำหรับวันนี้ศึกษาสะสม คนเล่นเหรียญนะเนี่ยและที่สำคัญผมมีเหรียญ Walking Liberty เนื้อเงิน 99.99 ที่ผลิตจากโรงกษาปณ์ West Point เหรียญนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลใหม่ขอบคุณครับ